สวัสดีค่ะ สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องสุผู้สุคนแม่ต่ายขอ ถ่ายรูปไปทางด้านหน้าเด้อจ้ะเพราะอีกด้านหนึ่งก็ดูทางลูกเขาเล่นนำเนาะจ้ะเนาะ ลูกเขาก็ลูกแม่ต่ายนี่ล่ะเขาเล่น อยู่หม้องนี้เนาะจ้ะหม้องพากันนี่เนาะจ้ะ สนามเด็กน้อยนี่ล่ะจ้ะ แม่ต่ายก็ พอดีก็เว้า อัดคลิปไปนำเนาะจ้ะพี่น้องคะมาเว้าทักทายนำท่านผู้สอบผู้ชมนำเนาะจ้ะ จะพูดเรื่อง ต่อหลังจากกันคลิปที่แม่ต่ายเคยทำเนาะจ้ะ เกี่ยวกันกับเขาเรียกหยังพอเด็กน้อย จะได้เงินถึง18ปีบ่อิหยังจั่งซี้บัดทีนี้แม่ต่ายจะพูดถึง จาก16ปีเนาะจ้ะพอเด็กน้อยอายุ16ปีแล้วถ้าเด็กน้อยเด็ก อยู่สวีเดนเนาะจ้ะได้ครบอายุ16ปี เขาก็จะเป็นทาง คือการสนับสนุนการเรียนหนังสือเนาะจ้ะพี่น้อง ก็จะได้เงิน เหมือนคือกันกับอันทางที่เคยได้อันยามลูกแรกเกิดจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะต่อละเดือนต่อละเดือนแต่พอเจ้าอายุ16ปีแล้ว เด็กคนนั้นก็ต้องไปเรียนหนังสือเนาะจ้ะ ไปเรียนหนังสือ16ปีก็ส่ำว่าจบม.3เนาะพี่น้องเนาะ ต้องไปเรียนหนังสือแล้วจะ CSN เขาจะเรียกคือจั่ง CSN เนาะ CSN ก็จะมาเข้ามาจ่าย ได้ส่ำที่อั่นเคยได้มาตอน คือจั่ง barnbidrag แม่นบ่ล่ะจ้ะบัดทีนี้เขาจะเปลี่ยนเป็นCSN จ่ายเนาะจ้ะเนาะคือเป็นเขาเรียกว่า studiebidrag เด้การเรียน bidrag เนาะจ้ะบัดนี้ Barnbidrag ก็คือเกี่ยวกันกับเด็กพอเจ้าอายุ16ปีเขาจะเรียกว่า studiebidrag เนาะจ้ะก็จะได้เงินอันนั้นเนาะจ้ะ บัดทีนี้เขาก็จะส่งเงิน ให้ผู้ปกครองนั่นล่ะจ้ะแต่ส่วนผู้ปกครองน่ะจะให้ลูกเท่าใดที่เขาส่งมาให้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะต่อละเดือนจั่งซี้สมมุติว่า เจ้าจะให้เงินลูกเจ้าเดือนละ500บ่จั่งซี้อันนี้ก็แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ครอบครัวจะให้ลูกเนาะจ้ะเนาะว่าจะให้ส่ำใดหรือว่าจะให้หมดเลยก็มีเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็บางครอบครัวก็ให้เก็บไว้ให้ลูกอิหยังจั่งซี้หรือบางครอบครัวก็เอามา ใช้สอยอิหยังจั่งซี้นำกันก็อาจจะแบ่งให้ลูกเป็นทีละอาทิตย์จั่งซี้นะแล้วก็จั่ง ถ้าลูกมีบัญชีแม่นบ่จ้ะเราก็เป็นผู้ปกครอง เป็นผู้ปกครองของลูกเนาะจ้ะผู้ปกครองของเด็กจนถึงอายุ18ปีเราก็จั่ง ก่อนเด็กน้อยอายุ 18 ปี ถ้าเด็กมีบัญชีเนาะจ้ะถ้าเราไปเปิดเขาจะเรียกว่า barn- och ungdomskonto เนาะจ้ะคือจั่งว่าเด็กและ เยาวชน บัญชีเด็กและเยาวชนถ้าเราไปเปิดให้ลูกอยู่ธนาคารเนาะเราก็ต้องไปเปิดอยู่ธนาคารแม่นบ่ล่ะจ้ะมันก็จะได้เราก็มีสิทธิ์ เข้าไปดูเงินของลูกเราจั่งซี้นะเข้าไปดูได้แต่เราก็บ่เขาเรียกว่าหยังไปถอนออกของลูกเราบ่ได้เนาะจ้ะเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าถ้า คือแบบว่าสมัยนี้เนาะจ้ะเขาก็ใช้แบบเงินโอนเอาอิหยังจั่งซี้หรือว่าใช้การ์ดอิหยังจั่งซี้ยามเด็กน้อยไปซื้อ ขนอกขนมแม่นบ่พูดถึงวัยรุ่นแล้วเด้อจ้ะบัดนี้พูดถึง16 ปี up แล้วแม่นบ่ล่ะจ้ะ อ๋อแล้วบัดทีนี้ เราก็มีสิทธิ์โอนใส่อั่นบัญชีลูกเราก็ได้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะว่าทีละ200หรือว่าทีละ300หรือทีละ400หรือ500หรือบางคนก็ ได้1,200 1,300 1,400อิหยังก็ว่ากันไปแม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วถ้าสมมุติว่า ถ้าครอบครัวนั้นมีเขาเรียกว่าอั่น ลูกอะมากกว่า1คนเขาจะสมมุติว่าลูก2คน up แม่นบ่ล่ะจ้ะเขาก็ จะเพิ่มให้คือจั่งแบบจั่งซี้150พอ ถ้าเจ้ามีลูก3คนจั่งซี้ก็เพิ่มไปให้มากกว่า150อาจจะเป็นจำนวนเท่าใดเนาะจ้ะพูดผิดขอโทษเด้อจ้ะเป็นจำนวนเท่าใด จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ นั่นแหละค่ะ แล้วเขาจะ คือเป็นการสนับสนุนการเรียนเนาะจ้ะเนาะถ้า16ปีเขาจะเรียกเป็นการทางการสนับสนุนการเรียนเพราะว่าผู้ใหญ่ก็มี CSN คือกันแม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่16ปีเขาก็จะนับคือ16ปีถ้าเจ้าบ่ไปเรียนหนังสือเจ้าก็บ่ได้เงินคือจั่ง barnbidrag จั่งซี้นะแต่เขาบ่เรียก barnbidrag แล้วเขาจะเรียกว่า studiebidrag เนาะจ้ะเนาะ เจ้าไปเรียนหนังสือประมาณเดือน augusti juli augusti จั่งซี้น่ะเจ้าก็จะบ่มีคือจั่งเป็นแบบ เขาเรียกว่าจั่งใดล่ะพี่น้องคะ จะบ่ได้เงิน study แม่นบ่ล่ะก็จะบ่ได้เงิน study จะบ่ได้เงิน studie จั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ แต่ บัดทีนี้เขาจะมาจ่ายอีกรอบก็คือเดือนเก้าเนาะจ้ะยามโรงเรียนเปิดก็จะได้เงินเดือนเก้าจั่งซี้น่ะ คือ CSN นี่เขาจะ พักบ่ให้บ่จ่ายออกเดือน เรียกหยังนะ เดือน7เดือน8นะพี่น้องคะประมาณนั้นเนาะจ้ะเดือน7เดือน8เขาจะบ่สองคือ CSN จะจ่ายแค่10เดือนต่อ1ปีเอาจั่งซี้เนาะจ้ะแค่10เดือนต่อ1ปี แต่ถ้าเป็น เด็กและเยาวชน จากFK ก็คือ Försäkringskassan จั่งซี้แม่นบ่ล่ะคือ barnbidrag เขาจะจ่ายทุกเดือนเนาะจ้ะ ปีหนึ่งมี 12 เดือน เขาก็จ่าย 12 เดือน แต่พอเด็กน้อยอายุ 16 ปีแล้ว บัดทีนี้คือแบบว่าการตัดสินใจของเด็ก 16 ปีแล้วแม่นบ่จะเรียนต่อหรือบ่เรียนต่ออิหยังจั่งซี้น่ะ ถ้าเจ้าบ่เรียนต่อเหียนที่จั่งซี้เจ้าก็บ่ได้เงินเนาะจ้ะ เขาก็จะบ่ให้เงินเนาะจ้ะ พอเจ้าจะเรียนคือว่าไปเรียนต่อ ม.4 ม.5 ม.6 อิหยังซี้น่ะ เจ้าก็ได้เงิน แต่เจ้าจะบ่ได้เงินเดือนช่วงโรงเรียนปิดหน้าร้อน นั่นก็คือสาเหตุคือทางสวีเดนก็จะมี เขาเรียกว่าหยัง พอเด็กน้อย 15 16 ปีจั่งซี้แม่นบ่ล่ะจ้ะ ประมาณว่าจบ ม.3 จั่งซี้น่ะก็ไปสมัครงานทำพิเศษจั่งซี้หน้าร้อนก็ได้เนาะจ้ะช่วง 2 เดือน เพราะว่าบ่ได้เงินเดือนจากCSN เนาะจ้ะเนาะ ก็ประมาณนี้จ้ะพอเด็กน้อยอายุ 18 ปีพอเด็กน้อยอายุ 18 ปีแล้ว ถ้าเด็กน้อยยังบ่ทันได้จบม.6 อยู่จั่งซี้บางคนก็เกือบ 19 ปีแม่นบ่ล่ะ เงินก็จะได้เข้าเป็นบัญชีของตัวเจ้าของ ถ้าเจ้าของมี บัญชีเนาะจ้ะถ้ายังบ่มีบัญชีถึงเจ้าอายุ 18 ปีแต่เจ้ายังบ่มีบัญชีเป็นของตัวเจ้าของเองมันก็เอาเงินเข้า ผู้ปกครองก็ได้จั่งซี้น่ะถ้าคือแบบว่าการเชื่อถือนำผู้ปกครองอิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะนั่นก็แล้วแต่ครอบครัวว่าจะทำแยกจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะค่ะแม่ต่ายก็ขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้ะพี่น้องคะยามใดที่พูดผิดพลาดไปก็ขอโทษขออภัยแต่ก็ มาพูดต่อนิดนงนิดหน่อยจั่งซี้น่ะ ถ้าเด็กน้อย 18 ปีแล้ว จบม.6 แล้วจั่งซี้น่ะหรือจะไปต่อมหาลัยจั่งซี้แม่นบ่ล่ะมันก็จะมีเงิน CSN เนาะจ้ะ เข้ามาจ่ายถ้าเจ้าอยากจะเรียนต่อจั่งซี้น่ะจ้ะ แต่เจ้าต้องเรียนหนังสือเฮียนที่ คือเป็นว่าเรียนเป็นประจำจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เราก็ต้องไปเสิร์ชไปสมัครเนาะจ้ะเนาะ แล้วเขาก็จะมี แบบว่า20 ปีบ่จั่งซี้น่ะเนาะจ้ะ20 21นี่ล่ะมีแบบว่าให้เป็นแบบยืมก็ได้จ้ะเขาเรียกว่า studielån จั่งซี้น่ะยืมเพื่อมาเรียนยืมเพื่อใช้อยู่ใช้กินเนาะจ้ะเพราะว่าสวีเดนเขาจะให้ยืมเพื่อใช้อยู่ใช้กินเพื่อเรียนหนังสืออิหยังจั่งซี้เนาะจ้ะพี่น้องคะ นั่นล่ะค่ะก็เขาก็เรียกว่า studielån หรือ ถ้าเป็นอีกแบบ bidrag ก็คือเราจะได้เงินช่วยเหลือการเรียนหนังสือเนาะจ้ะเนาะ ก็เรียกว่า studiebidrag มันก็จะมี studiebidrag och studielån เนาะจ้ะโอเคค่ะพี่น้องจบคลิปส่ำนี้ไปส่ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องคะ จะพาลูกกลับบ้านขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย